นี่จ้ะ เดี๋ยวยายพินจะบอก จะมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งเนาะวันนี้ ยังไงยายพินก็ขอ สวัสดีเพื่อนๆก่อนเนาะ อันนี้คือ มีคนเขาบอกว่าเขาเรียกเงาะถอดรูปจ้ะแต่ยายพินก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะแต่บอนตัวนี้ตากแดดสวยมากจ้ะ ยิ่งตากแดดยิ่งสวยจ้ะเนี่ย เขาจะเขียวเอ้ยไม่ใช่เหลืองอมแดงอมชมพูอะจ้ะ เหลืองอมชมน้องเป็นบอนไทยโบราณเนาะ แถวบ้านยายพินเรียกมอนแปงจ้ะ แถวบ้านยายพินคือเป็นคน บ้านยายพินอยู่ติดแถวตำบลบางขันหมากอะเป็นบ้านมอนนะเขาก็เลยเรียกมอนแปงมอนแปงยายพินก็เลยไม่รู้ว่าคือ อะไรนี่เข้าไปในกลุ่มแล้วเพื่อนๆบางคนบอกไม่ใช่มอนแปงจ้ะ อันนี้คือเงาะถอดรูปจ้ะ ความสวยเขาไม่ได้สวยน้อยไปกว่าบอนนอกเลยนะยายพินว่า เขายุบตัวแล้วเขาแตกขึ้นมาใหม่ งามมากเลยยายพินได้มาเมื่อวานนี้ ถามว่าเขาปลูกด้วยดินอะไรอะเหรอเดี๋ยวยายพินพาไปดูเนาะ ปลูกด้วยดินผสมขุยไส้เดือนจ้ะ ดินใส่อุยดินถุงผสมขุย ขี้ไส้เดือนนะจ๊ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะ เจ้าของเขาบอกมาอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเลยจ้ะ แต่สีน้องสวยมากเลยนะ นักสะสมบอนไม่ควรพลาดนะจ๊ะ แล้วก็เจ้าของบอกว่าเขาแตกหน่อไวมากจ้ะเนี่ยเห็นไหม ยายพินแงะไปครึ่งกอแล้วดูเนี่ยดูหน่อโคนต้นเนี่ย เขาบอกเขาแตกหน่อไวมากเนี่ย เขาแตกหน่อไป โตไวขยายพันธุ์ไวแล้วก็สู้แดดจ้ะ ไม่ต้องอยู่ในตู้อบจ้ะเป็นบอนที่อดทนจ้ะบอนไทยแท้ 100% บอนไทยสัญชาติไทยแต่เพื่อนๆในกลุ่มต้นไม้เขาจะเรียกว่าเงาะถอดรูปนะ ยายพินชอบสีเขาว่าจ้ะเขาเหลืองสวย สวยจริงจ้ะ น่าหามาปลูกจ้ะยายพินว่านะ ดูแลง่ายจ้ะ เมื่อวานยายพินไปหามาจากที่ไหนเดี๋ยวก่อนอะไรน่าจำชื่อไม่ได้แล้วค่ายทหารค่ายป่าหวายอะจ้ะ สวยมากเลย สำหรับเพื่อนๆที่น่าสะสมบอนนะจ๊ะ อย่าพลาด สวยจริง บอนไทย ถ้าเป็นบอนนอกต้นนึงมันราคามันก็หลายร้อยอยู่เนาะถ้าบอนไทยเราก็จะถูกหน่อย แล้วก็เลี้ยงง่าย อดทนทนแดดทนฝน ไม่ต้องไปเลี้ยงตู้เลี้ยงอะไรเจ้าของวางอยู่โล่งๆเลยจ้ะตากแดด 100% ตากแดดครึ่งวันน่ะช่วงเช้าอะจ้ะ เช้าไปยันหลังเที่ยงอะ สีโอ้โหแจ่มสุดๆจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอฝากอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะต้นเนี้ย เงาะถอดรูปหรือว่ามอนแปลง สวยจริง